สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมผู้กล้าโล่ผงาดเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนหาอุปกรณ์สีทองและสีแดงให้ทุกคนนะครับ ถ้าคุณทุกคนทำตามนี้คุณจะสามารถลงด่านได้ง่ายขึ้น และเก็บดาวได้ถึง สาม ดาวทุกด่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด่านที่ สิบเอ็ดทับสี่ ซึ่งผมเพิ่งจะมาถึงนะครับ ยังไม่ลงต่อ ก็คาดว่าน่าจะลงได้เรื่อยๆ แล้วก็ไปต่อทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนว่าไอทีมที่ผมใช้เนี่ยดาวผมน้อยมากนะครับ ผมเติมแค่ประมาณ สี่ห้าร้อย บาทนะ แล้วก็ตอนนี้ วี พี สี่ แล้ว เพราะว่าเกมเขาแจกตามเลเวลนะครับ ถ้าใครถึงประมาณเวลสี่สิบเนี่ย น่าจะ วี พี สี่ เท่ากัน แล้วเติมประมาณ ห้าถึงแปดร้อย นะครับ อยู่ช่วงนั้น ผมเติมอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูวิธีการหาของทอง เราจะหาได้ที่ไหนบ้างนะครับ จุดแรกกดที่ตรงขวามือนะครับ แล้วก็ไปที่ chapter ที่ หก ด่านที่จะได้ของชิ้นแรกด่านที่ หก นะครับ เป็นสีทอง ถ้าเราลงด่านแรกเนี่ยจะได้มา สาม ชิ้นแรก แล้วก็อีก สาม ชิ้นหลังนะครับ ก็คือตอน สิบแปด ดาวนะ ต้องลงให้ สาม ดาวก่อนนะครับ สาม ดาวทุกด่านนะ มันจะเปิดเป็นชั้นนะครับซึ่งตรงนี้จะเข้าได้ สอง ที่ตรง challenge ก็เข้าได้นะครับ ตรงแมงตรงนี้ครับ พอเราได้ของมาจะเป็นเซตหน้าตาแบบนี้ เป็นเซตสะท้อนเออสายโต้กลับนะครับ มีโอกาสโต้กลับ เซตนี้ดีมาก เหมาะกับตัว damage ตัวที่ใส่แล้วเหมาะมากๆนะครับ ก็คือน้องตรงนี้เลย นี่น้องรับทาเลียร่างม่วง เหมาะจุดสุดเลยนะครับ แรงมาก หรือจะเป็นยูนิคอร์นหรือจะเป็นตัวลาฟก็พอใส่ได้ อ่าลาฟที่เป็นร่างส้มเนี่ยแหละครับ แต่ผมรู้สึกว่าลาฟร่างส้มเนี่ยจะเหมาะกับเซตนี้มากกว่าที่เป็นเซตแจกเริ่มต้น คือได้ cri กับถ้าศัตรูติด cri เนี่ยได้ damage เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์และเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเซตนี้แรงมากอ่าแรงตอนปลายนะครับ แต่ถ้า เป็นเซตนี้ ก็จะเป็นการสายโต้เนาะซึ่งมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ใส่ได้ดีครับ ไม่ได้แย่เลย มันเหมาะกับรับร่างม่วงมากกว่า ทีนี้เราได้ของส้มมานะครับ หา orb สวยๆแล้วตีบวกนะครับ เอาให้ สิบห้า บวกเลย ผมบวกไป สอง ชิ้น ที่เหลือผมจะ จำแนกกันนะครับว่าประมาณแค่บวกหกบวกเก้ามันจะมีบวกสามบวกเก้าอย่างนี้ใช่ไหมไอ้หกแล้วก็เก้าบวกเป็นขั้นระดับนะครับ มันจะได้ option ขึ้นมา ซึ่งผมก็ใส่ประมาณนี้นั่นเองครับ แล้วก็ถ้าเราได้เซตนี้มาเนี่ย คุณน่าจะลงได้ยาวเลย เพราะว่า damage เราพอปุ๊บ ด่านไหนไม่ว่าอะไรนะครับ damage เราถึงเมื่อไหร่เนี่ย มันชนะหมดเลยครับทุกคน แต่ถ้าเรา damage น้อยตีไม่ผ่านเนี่ย มันอยู่ที่ดาอยู่ที่ damage ของคุณนั่นแหละครับว่ามันเก็บมอนทันหรือเปล่า หรือว่ายื้อเกินไปไหมอย่างนี้ครับ อ่าให้พก heal ไปด้วย แล้วก็ตัว buff ตัวสถานะต่างๆครับ ตัวเพิ่มเกจทีนี้พอด่าน เจ็ด นะครับ จะได้มา อีกเซตหนึ่งครับ เซตนี้ค่อนข้างดีเลย นี่ครับเป็นเซตนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูอ่านเซตให้ฟังนะครับว่าเซตนี้ได้อะไรบ้าง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนกุมขังหรือเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ ที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยลด การออกตัว สามสิบ ก็คือลด speed นี่แหละครับ สามสิบ point หนึ่ง turn นะครับ ตรงเนี้ยผมว่าดีมากเหมาะกับตัวพวกตีธรรมดาไปบ่อย นะหรือว่าตัวแท้งอย่างเงี้ยครับใส่ได้หมดแหละผมว่าเพราะว่ามันได้ defense ด้วยผมก็เลยใส่น้องตัวนี้ไปก่อน นะครับไม่ได้บวกอะไรนะครับไม่จำเป็นต้องบวกเพราะว่าเอาไปบวกพวก damage ก่อนดีกว่าเพราะว่าพวกยืนถึกยืนเนี่ย มันแค่เอามาช่วยในตอนต้นไปก่อนเดี๋ยวตอนปลายค่อยบวก นะตอนนี้เรายืนไหวก็ไม่จำเป็นต้องบวกเยอะมากเพราะว่าเราบวกหลายชิ้นก็ไม่ไหว นะถ้าไปแบบโอ้โหบวกทุกเซตเลยเหนื่อยตายนะแล้วก็เซตด่านที่แปดจะเป็นเซตเป็นสะท้อนนะสะท้อนสีส้มเนาะเดี๋ยวผมนะนี่นี่เป็นเซตนี้นะครับ ก็คือมีโอกาสสะสะท้อนเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโคตรโกงแต่ถ้าเราไปใส่ตัวยุๆนะครับมันจะโดนลดเป็นเหลือลดลดจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเหลือลบหกสิบอ่ะเออมันมันแทบจะไม่ติดก็เลย น่าจะเหมาะกับตัวที่แบบยืนแท้งเฉยๆนะครับแล้วไม่ต้องยั่วอะไรซึ่งไอตัวล่มมันยั่วได้แต่ที่ผมแปลมันโดยตรงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องลองใช้กันอีกทีหนึ่งว่ามันมันผลนี้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยมาคำนวณให้แล้วก็ วี พี ผมผมเติมแค่ประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกเลยคือเติมแค่แพ็กจำเป็นนะครับนี่แพ็กจำเป็นคือแพ็กที่เด้งมาแค่หนึ่งร้อยสิบสองครั้งแล้วก็แพ็ก จิปาถะนิดเดียวนะที่เหลือก็รายเดือนครั้งเดียวรายเดือนที่เป็นหนึ่งร้อยสิบบาทอ่ะเออแค่นั้นแหละ เออเพราะว่าเกมนี้ดูว่ามันไม่ค่อยเติมเยอะเท่าไหร่ อาศัยการใช้เทคนิคได้นะครับแล้วก็ จุดตันจุดปลายจะเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูเซตวันที่สามถ้าใคร login วันที่สามนะครับจะมีของมาให้ซื้อประมาณห้าร้อยเพชรตรงนี้ทางซ้ายมือนะครับเห็นเปล่า อ่ะมันจะให้เลือกได้ อ่ะมันจะให้เลือกได้ผมเลือกไปแล้วมันจะเป็นกล่องเลือกได้ครับที่มันเป็นเซตเดียวครับ ที่เลือกได้คือเซตนี้ฮะ นี่เลยเป็นเซตโจมตี นะครับนี่ การเน็ตอันนี้นะครับมันจะได้ cri มากับ เพิ่ม damage ช่วงต้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเลือดมอนมันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงมากอันนี้ผมก็เลยใส่ลาบตัวนี้ไปนะครับเลือกมาสามชิ้นไม่ให้ทับกับชิ้นเดิมนั่นเอง ก็จะเป็น สร้อยเท้าหัว ส่วนแหวนหาออฟสวยๆมาใส่ นะครับผมประมาณนี้เลย ก็ทุกคนก็เลือกตามที่เราต้องการแล้วกันนะครับต่อมาเป็นของแดงอันนี้มันจะสุ่มนะครับกดที่ Limited Time Event ฮะแล้วก็กดเมนูที่สองนะครับ Event Store กดเข้ามาเลื่อนไปข้างล่างครับจะมีอันนี้อันนึง อันนี้เราจะได้ ทุกวันนะครับแบบซื้อได้ทุกวันเลยเป็นของแดงซึ่งถ้าใครโชคดีเนี่ยจะได้ของแดงที่ตึงมากๆครับเพื่อนผมได้คีแดมคีเลตแบบโหโคตรโหดผมได้ชิ้นแบบ เหงามากครับเป็นรองเท้าโง่ๆชิ้นหนึ่ง อ่าออฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ซึ่งก็ไม่แย่ แต่ก็ <laughs> ยังไม่อยากได้เซตนี้เท่าไหร่นะครับอยากได้ defense เลือดตึงๆไปนะฮะ ก็อ่ายังไม่ได้ใช้นะผมก็บวกไปนิดหน่อย ทุกเซตนะครับพยายามบวกหกให้ก่อนนะบวกหกไว้ก่อนมันจะได้ดูออฟว่าออฟสวยหรือไม่ถ้าไม่ดีก็ยังไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะตอนนี้กำลังทำเซตอยู่ โอเคประมาณนี้ซึ่ง ขอภาวนาว่าด่านต่อไปเนี่ยให้มันเป็นเซตนี้นะครับ เซตเนี้ยใส่คู่กับลาฟของผมเนี่ยดีมาก หรือตัวต้องการทำคลินะครับนี่ ผมต้องการเซตนี้มากเลยที่เป็นของทอง ถ้าใครได้มาผมว่าจะยัดทั้งเซตเลยนะฮะหาออฟสวยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันในครั้งหน้าและกันสำหรับตัวของการผ่านด่านนะครับ แล้วก็อีกด่านนะครับจะเป็นด่านฟาร์มกับเพื่อนนี่ถ้าเราลงด่านไปเรื่อยเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะ drop บอสซึ่งเราก็เชิญเพื่อนมาหรือให้เพื่อนเชิญเรานะครับแล้วก็มาตีช่วยกัน มันจะได้ของทองค่อนข้างดีมาก และบอสเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะ ถึกเท่าไหร่นะหรือว่ามันตีง่ายดีนะครับก็ลงกับเพื่อนนิดเดียวเองก็ได้ของทองมาละนี่หนึ่งชิ้นหูออฟอย่างสวย อ่ะก็มาลงกันเยอะๆนะครับขอบคุณเพื่อนมากอย่างหลายเมื่อกี้โคตรดีอ๋อทุกคนถ้าทุกคนฟาร์มอุปกรณ์แล้วเนี่ยก็ขอว่าบวกให้สุดก่อนของวันแล้วค่อยมาลง Prison of Evil วันนี้ก่อนอันนี้มันจะถ้าศัตรูเราเราตายแล้วเนี่ยหนึ่งเซตเนี่ยมันก็จะต้องทำเซตใหม่เลยนะครับสองเซตซึ่งค่อยทำของตันๆก่อนค่อยมาลงอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะลงได้แค่ไหนอยู่ที่ทีมของคุณแล้วก็มันจะรีทุกวันนะครับนะรีทุกวันเนาะตอนตอนเที่ยงในส่วนของ Alchemy เนี่ยหรือว่าดัน dungeon ที่เป็นชั้นนะครับอันเนี้ยก็มาลงด้วยเพราะว่าถ้าเราฟาร์มของมาแล้วมันจะลงง่ายขึ้นมันจะลงได้ของมหาศาลมากครับแล้วก็ได้ในส่วนของการอัพอันนี้ก็คือถ้าเราเอาสีฟ้าเนี่ยครับมาตีบวกเป็นผลึกเนี่ยครับมันจะได้ เอ ที เค โดยตรงที่ไปบวกกับตัวเราเลยโดยตรงเลยนะฮะตรงที่เบรกเนี่ยมันการเพิ่มดาวแล้วมันจะเอาเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ยตอนนี้ผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมันจะเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณกับตรงนี้นะตอนนี้คือตรงนี้มันมันบวกขึ้นมาแล้วนะครับมันน่าจะประมาณแค่แปดสิบเนี่ยมันบวกกันเป็นเก้าสิบห้าเพราะว่ามันเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มามาคูณแล้วถ้าผมบวกเพิ่มขึ้นไปห้าสิบเนี่ยก็จะเป็นระดับร้อยได้ นะครับก็จะแตกต่างตรงนี้ก็พยายามบวกดาวเยอะๆเท่าที่จะทำได้นะครับก็ไปหาตรงนั้นแหละครับที่จะได้เยอะมากๆเลย โอเคก็ฝากด้วยกับตรงนี้มันจะทำให้ ไอ ดี ของคุณน่ะเติบโตและลงด่านได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับส่วนใครถ้าจะหาข้อมูลเดี๋ยวผมจะลงไว้ใน Discord นะครับที่เป็น chapter แต่ละ chap เนี่ยจะได้เซตอะไรแล้วก็วิธีการผ่านยังไงบ้างในคลิปหน้าจะมาสอนให้นะครับแต่ก็ขอให้ทุกคนเข้า Discord ก่อนตอนนี้ผมรับกิลนะกิลก็พิมพ์ชื่อมากิลผมชื่อว่าแบร์นะครับแบร์ ที เอช เข้ามาได้พิมพ์ชื่อแล้วก็ต้องเวลสามสิบเท่านั้นที่จะขอแล้วผมจะรับลิงก์ใต้ description นะครับที่เป็นลิงก์ Discord เข้าไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญเข้าไลน์นะส่วนใครต้องการจะผ่าน dungeon แต่ละบทผมอาจจะลงใน Discord ด้วยและถ้าใครอยากดูเป็นเทคนิคพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าอยากผ่านด่านไหน นะครับอยากให้ผมสอนด่านไหนในคลิปหน้าผมอาจจะรวบสามครั้งละสามด่านสี่ด่านให้แล้วกันนะครับก็พิมพ์บอกว่าได้ถ้าติดด่านกันนะครับแต่อย่างแรกคุณต้องไปทำของแบบที่ผมบอกก่อนถ้าคุณทำแล้วยังไม่ผ่านเดี๋ยวผมมาสอนให้ทีหนึ่งตอนนี้ด่านที่ผมลงเนี่ยทุกๆด่านนะครับผมจะติด top อยู่ซึ่งตัวที่ผมใช้จะดาวน้อยมากๆคนที่เขาผ่านเนี่ยจะดาวแบบตึงทั้งทุกคนนะครับตึงมากทุกคนเลยก็แนะนำว่าถ้าทำเซตอย่างที่บอกไปอ่ะมันจะผ่านได้ง่ายอยากให้เป็นตัวอย่างกันว่าไม่จำเป็นต้องทำดาวเยอะเราก็สามารถผ่านได้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะส่วนใครสนใจจะเติมเกม Stella Gold Plus รับเติมเกมนี้ด้วยนะครับสามารถเข้ามาเติมได้และบอกว่ามาจาก JAMESMER Studio ด้วยนะครับผมราคาแพ็กถูกเติมสบายลิงก์ใต้ description นะครับแล้วก็ มีที่หน้าจอสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ สวัสดีครับ